สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านค่ะ ในวันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูพรรณทิพา สุขพิมาย หรือเรียกสั้นๆว่าครูตูน ในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ครูตูนมาจากโรงเรียนวัดโพแจ่มวิทยาคารอำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยาเขต2 ในวันนี้นะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้ในเรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียง ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้ลักษณะ และก็การออกเสียงของคำที่มีพยัญชนะ แล้วก็สระไม่ออกเสียงนะคะ เนื้อหาจะเป็นยังไงนั้น ไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
เนื้อหาสาระในวันนี้นะคะก็คือเรื่องคำที่มีพยัญชนะแล้วก็สระไม่ออกเสียงนะคะ จะเป็นคำที่เราจะไม่ออกเสียงพยัญชนะที่อยู่ในคำนั้น แล้วก็จะมีสระบางตัวที่เราจะไม่ออกเสียง อ่านเวลาเจอพยัญชนะคำนั้น หรือว่าเจอสระคำนั้นนะคะ ครูขออนุญาตชี้แจงถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนเลยนะคะ โดยจุดประสงค์ข้อแรกเลยเนี่ยก็คือต้องการให้นักเรียนสามารถบอกลักษณะของคำที่มีพยัญชนะ แล้วก็สระไม่ออกเสียงได้นะคะ ข้อต่อมาเลย ฝึกการอ่านค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถอ่านคำที่มีพยัญชนะ แล้วก็สระไม่ออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายเลยนะคะ อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีส่วนร่วมในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ มาดูถึงแผนผังสาระการเรียนรู้ก่อนนะคะในเรื่องของคำที่มีตัวอักษรไม่ออกเสียงเนี่ยเราจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือมีพยัญชนะไม่ออกเสียงนะคะ แล้วก็สระไม่ออกเสียง โดยพยัญชนะเนี่ยจะมี2ตัวด้วยกัน ก็คือตัวหอหีบ แล้วก็ตัวรอเรือนะคะ ส่วนสระที่ไม่ออกเสียงก็จะมี2ตัวเหมือนกัน ก็คือสระอุ แล้วก็สระอิค่ะ ก่อนจะไปเริ่มเรียนครูมีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันนะคะ เป็นเกมเปิดแผ่นป้ายทายคำมี3คำนะคะ จะให้นักเรียนเปิดแผ่นป้าย เลือกเปิดแผ่นป้ายนะคะ แต่ทีนี้เราไม่เจอหน้ากัน เราเป็นการเรียนแบบออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้น จะสุ่มเปิดแล้วกันนะคะ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านสามารถส่งเสียงบอกได้เลยนะคะ ว่าอยากให้เปิดแผ่นป้ายแผ่นไหน เรามีแผ่นป้ายตั้งแต่เลข1ถึงเลข12เลยนะคะ เราจะเปิดด้วยกันให้4แผ่นป้ายนะคะ ให้4แผ่นป้ายด้วยกัน หมายเลขแรก หมายเลขแรกอยากให้เปิดเลขอะไรคะ ช่วยกันตอบมาได้เลย ได้ยินแว่วๆว่าเลข5ใช่ไหมคะกลางๆอ่านได้เลย เลข5เหมือนจะมีตะกร้าอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านหลังน่าจะเป็นคนหรือเปล่าเอ่ยใส่ชุดสีขาวๆสามารถตอบได้หรือยังคะว่าเป็นรูปอะไร ยังไม่ค่อยชัวร์เปิดต่อได้ใช่ไหมคะโอเคอยากเปิดเลขอะไรเอ่ย อะไรนะไม่ได้ยินเลย เลข9ได้เลยค่ะได้เลยอุ๊ยเลข9เหมือนจะเจอรูปที่เป็น อันนี้น่าจะเป็นแขนหรือเปล่าเอ่ย เป็นแขนแล้วก็ใส่สีเหลืองๆส้มๆใครนะที่นุ่งผ้าที่ต้องใช้สีเหลืองๆส้มๆ คิดออกยังนะ เปิดเพิ่มไหมคะให้เปิดเพิ่ม เอาเลขอะไรดี เลข4ได้เลยค่ะเลข4อุ๊ยเป็นรูปผู้หญิงเด็กผู้หญิง ดูแล้วน่าจะกำลังยื่นของ ให้กับคนที่อยู่ด้าน ขวามือใช่ไหมคะ อาจใจดีให้เปิดอีกหนึ่งป้ายค่ะ เอาเลขไหนดีนะ เลขไหนดีเอ่ย เลข3ใช่ไหมคะได้เลย อุ๊ย เลข3อันนี้น่าจะเป็นคนค่ะน่าจะเป็นคนใครกันนะที่ นุ่งสีเหลืองๆส้มๆเด็กคนนี้น่าจะกำลังยื่นของให้อยู่ จะค่อยๆเฉลยนะคะ กิจกรรมนี้นักเรียนเคยทำไหมเอ่ยนักเรียนเคยทำไหมเอ่ย ตอบได้หรือยังคะช่วยกันตอบเลย คำตอบคือ ตักบาตรถูกต้อง ใช่แล้วค่ะคำนี้อ่านว่าตักบาตรออกเสียงพร้อมกันนะคะ ตักบาตร ครูจะค่อยๆเฉลยเป็นรูปนักเรียนกำลังยื่นของใส่บาตรพระนะคะเราเรียกคำนี้ว่าตักบาตรค่ะเก่งมากๆเลย มาดูคำต่อไปกันบ้างดีกว่า คำต่อไปจะเริ่มเปิดที่หมายเลขไหนดีคะ มีคนบอกอยากเปิดมุมมุมได้เลย มุมมุมใช่ไหมคะเอาเลขไหน3ได้เลย อุ๊ยเป็นสีฟ้า อะไรนะสีฟ้า มีคนตอบท้องฟ้า มีคนตอบน้ำจะใช่คำนั้นไหมนะจะใช่คำนั้นไหมนะ ให้เปิดเพิ่มได้ค่ะ เอาเปิดคำว่าอะไรดีเปิดเลขใดดี ได้ยินเลข8ได้เลยเลข8ใช่ไหมคะเลข8อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอุ๊ย มีสีน้ำเงินสีขาวสีแดงคุ้นๆไหมคุ้นๆไหมเวลาไปโรงเรียน กิจกรรมตอนเช้าทำอะไรนะคำใบ้คำใบ้ ทำอะไรนะเข้าแถวเพื่ออะไรนะอีกหนึ่งแผ่นป้ายให้เปิดค่ะเปิดเลขใดดี เปิดเลขใดดีคะ ได้ยินเลข7ได้เลยค่ะใกล้ๆกันเลข7อุ๊ยชัดเจนขึ้นนักเรียนต้องตอบได้แน่ๆเลยนักเรียนต้องตอบได้แน่ๆเลย คิดออกยัง มีคนคิดออกแล้วเฉลยเลยไหมคะ ค่อยๆเปิดเฉลยมาเลยโอ้โห แดงขาวน้ำเงินขาวแดงเป็นสีของ อะไรคะ ถูกต้องเป็นสีของธงชาตินั่นเองมาดูเฉลยกันเลยนะคะ ธงชาติ เป็นธงชาติของประเทศ ประเทศไทยนั่นเองนะคะคำนี้ออกเสียงพร้อมกัน1 2 3ธงชาติ ธงชาติค่ะ มาดูคำสุดท้ายคำที่3ช่วยกันตอบช่วยกันตอบอยากเปิดแผ่นป้ายหมายเลขใดคะ หมายเลขใดดีเอ่ย เลข1เหรอโอเคได้เลย อุ๊ย มีเหลี่ยมๆมนๆพื้นหลังสีดำ โอ้เปิดมารูปแรกชัดเจนอยู่นะคะเป็นสีประกายประกายขาวๆเงินเงิน โอ้ถ้าเปิดอีกสัก 2-3 แผ่นป้ายจะรู้เลยใช่ไหมคะไม่รอช้าเปิดแผ่นป้ายต่อไปกันเลยดีกว่า เปิดแผ่นป้ายต่อไปกันเลยดีกว่าเอาหมายเลขใดคะ ฮัลโหล ได้ยินแว่วๆจากทางบ้านหมายเลข4ใช่ไหมคะโอ้โห เหลี่ยมชัดเจนขนาดนี้อะไรนะแสงประกายระยิบระยับแวววาวแบบนี้ อีกหนึ่งป้ายไหมคะอีกหนึ่งแผ่นป้ายมีคนบอกอยากได้ตรงกลางด้านล่างโอ้โหได้เลยค่ะตรงกลางด้านล่างหมายเลขไหนคะ8หรือ11ดีเอา8หรือ11ดี11ใช่ไหมคะได้เลยค่ะ โอ้โหชัดเจนมากๆเลยเป็นเหลี่ยมเป็นมนมีประกายอย่างนี้เป็นของมีมูลค่าสูงนักเรียนตอบได้ไหมคะว่าคำนี้คืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คิดออกแล้วตอบพร้อมกันค่ะ1 2 3เพชรถูกต้องคำนี้คือคำว่าเพชรนั่นเองนะคะออกเสียงพร้อมกันค่ะ1 2 3เพชร1 2 3เพชร ถูกต้อง3คำนี้นะคะคำแรก คำว่าตักบาตรคำที่2คำว่าธงชาติและคำที่3คือคำว่าเพชรใช่ไหมคะ3คำนี้สังเกตไหมคะครูทำตัวอักษรสีแดงไว้ตักบาตรมีตัวรอเรือแต่เราไม่ออกเสียงรอเรือใช่ไหมคะส่วนคำว่าธงชาติชอช้างสระอาตอเต่าสระอิแต่เราออกเสียงสระอิไหมเราอ่านว่าธงชาติไหม ไม่ใช่ใช่ไหมเราอ่านว่าธงชาติ แล้วก็คำสุดท้ายคำว่าเพชรนะคะชอช้างอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดเราออกเสียง เพชรเราไม่ได้ออกเสียงรอเรือไปด้วยนะคะทั้ง3คำนี้สิ่งที่เหมือนกันคือไม่ออกเสียงทั้งพยัญชนะแล้วก็สระนะคะคือตัวรอเรือแล้วก็สระอินั่นเอง เรามาดูเนื้อหาของคำที่มีพยัญชนะแล้วก็สระไม่ออกเสียงกันบ้างนะคะตามชื่อเลย คำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงเนี่ยคือคำที่มีรูปของพยัญชนะแล้วก็สระบางตัวปรากฏอยู่ในคำคือเราเขียนคำนั้นเขียนตัวนั้นแต่ว่า เราจะไม่ออกเสียงรูปพยัญชนะหรือตัวสระตัวนั้นเวลาเราอ่านไปนะคะซึ่งจำแนกได้3แบบด้วยกันก็คือแบบแรก เราไม่ออกเสียงรอเรือแล้วก็หอหีบที่อยู่ตรงกลางคำนะคะแบบที่2เราจะไม่ออกเสียงรอเรือที่อยู่หลังตัวสะกด หลังตัวสะกดนะคะไม่ใช่พยัญชนะต้นถ้าอยู่ตรงพยัญชนะต้นจะเป็นคำควบกล้ำแต่อันนี้จะเป็นรอเรือที่อยู่หลังตัวสะกดเราก็จะไม่ออกเสียงรอเรือ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะไม่ออกเสียงสระอิหรือว่าสระอุ ที่อยู่กับตัวสะกดในบางคำย้ำว่าในบางคำนะคะบางคำเราจะออกเสียงสระอิกับสระอุแต่มีแค่บางคำเท่านั้นที่เราจะไม่ออกเสียงมาดูทีละตัวกันเลย ตัวแรกนะคะ ไม่ออกเสียงรอเรือแล้วก็หอหีบที่อยู่กลางคำคำแรกคำนี้อ่านว่าชนละมาก อ่านพร้อมกันค่ะ ชนละมาก ชนละมากคืออะไรชนละมากคือการเสด็จทางน้ำเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำของพระบรมวงศานุวงศ์ของกษัตริย์ต่างๆนะคะจะมีการ ไปท่องเที่ยวทางน้ำไปทอดกฐินไปทอดผ้าป่าทางน้ำนะคะ คำนี้มีรอเรืออยู่กลางคำเห็นไหมคะชนละมากแต่เราจะไม่ออกเสียงรอเรือเราจะไปออกเสียงตัวสะกดตัวสุดท้ายเลยให้เอามือปิดรอเรือไว้แล้วไปสะกดที่มอม้าสระอาคอควายเลยนะคะเราจะอ่านว่าชนละมาก ต่อมา คำที่สอง เราอ่านว่า พจนาถมีรอเรืออยู่กลางคำนะคะเห็นไหมแต่เราไม่ออกเสียงรอเรือนะเราออกเสียงแค่ว่าพจนาถ เราจะไม่อ่านว่าพจนารถนะคะเราใช้ตัวถอถุงตัวเดียวเป็นตัวสะกดออกเสียงแค่ตัวสะกดถอถุงซึ่งอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะพจนาถคืออะไรพจนาถคือเนื้อหาของถ้อยคำที่พูด เวลาเราพูดคุยกันก็จะมีเนื้อความอยู่ในถ้อยคำที่พูดใช่ไหมคะเช่นตัวอย่างที่ยกมาให้เขาอาจจะพูดเรื่องสภาพอากาศเรื่องการกินเรื่องกีฬาต่างๆอันนี้นะคะ คือความหมายของคำว่าพจนาถ ต่อมาคำที่สาม คำนี้อ่านว่า ปรารถนา ปรารถนา เห็นรอเรือที่ทำสีแดงตรงกลางไหมคะ รอเรือตรงนี้เราปิดไว้ไม่ออกเสียง ออกเสียงที่ตัวสะกดถอถุงเลยนะคะควบกล้ำแค่รอเรือที่อยู่กับปลอปลานะคะ อ่านเป็นปรารถนา นักเรียนรู้อยู่แล้วปรารถนาคือความต้องการเราอยากได้อะไรนะ หลายๆคนนะคะ เชื่อว่าช่วงนี้แต่ละคนก็อยากจะให้วิกฤตการณ์โควิดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีใช่ไหมคะ ต่อมาคำสุดท้าย พราหมณ์ พราหมณ์ เห็นไหมคะคำว่าพราหมณ์มีตัวอะไรอยู่กลางคำที่เราไม่ออกเสียง ตัวไหนเอ่ย ตัวหอหีบใช่ไหมคะเราไม่ออกเสียงหอหีบเราไปออกเสียงตัวสะกดมอม้าเลยอ่านว่าพราหมณ์นักเรียนรู้จักพราหมณ์ไหมคะพราหมณ์เป็นวรรณะหนึ่งนะคะเป็นวรรณะหนึ่งเป็นวรรณะอันดับแรกเลยนะคะเป็นพราหมณ์พราหมณ์เนี่ยจะมีความสำคัญกับไทยอยู่เหมือนกันเวลาจะทำพิธีอะไรต่างๆก็จะมีความเชื่อของพราหมณ์เข้ามาอยู่ด้วยนะคะ ผ่านไปแล้วคำที่ไม่ออกเสียงรอเรือหรือหอหีบอยู่กลางคำต่อมา คำแรกเลยเกษตรรู้จักเกษตรไหมคะเกษตรคือการปลูกพืชปลูกผักต่างๆรวมถึงการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะคำนี้อ่านออกเสียงว่าเกษตร เกษตรเกษตรมีตัวอะไรอยู่ท้ายคำคะหลังตัวสะกด ตัว รอเรือใช่ไหมคะมีตัวรอเรืออยู่หลังตัวสะกดแต่เราไม่ออกเสียงรอเรือเราออกเสียงเพียงแค่ตัวต่อเต่าอ่านออกเสียงว่าเกษตร เกษตร ต่อมาคำที่สองคำนี้รอเรือที่อยู่หลังตัวสะกดปิดไปเลยเราสะกดแค่มอม้าสระอิต่อเต่าอ่านว่า มิตร มิตรมิตรแปลว่าอะไรคะ มิตรแปลว่าเพื่อนใช่ไหมคะแปลว่าเพื่อนเพื่อนฝูง มิตรนะคะเชื่อว่าหลายๆคนก็คิดถึงเพื่อนเนาะ พอเราไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์หรือมาเรียนที่โรงเรียนได้เราก็ต้องเรียนอยู่บ้านไม่เจอเพื่อนก็คิดถึงกันบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมคะ ต่อมา คำสุดท้ายมีรอเรืออยู่หลังตัวสะกดแต่ไม่ออกเสียงรอเรือคำนี้อ่านว่า เพชร อ่านว่าเพชร ถูกต้องเพชรนะคะเป็นของที่มีมูลค่าสูงมากๆเลยเป็นของที่แข็งมากๆเลยนะคะมีมูลค่าสูงมากๆด้วย อันนี้คือตัวอย่างของคำที่ ไม่ออกเสียงรอเรือนะคะซึ่งรอเรือตรงนี้อยู่หลังตัวสะกดเลย ต่อมามาดูแบบที่3กันบ้างคือคำที่จะไม่ออกเสียงสระอิหรือสระอุที่อยู่กับตัวสะกด ย้ำนะคะ สระอิกับสระอุที่อยู่กับตัวสะกด ในคำบางคำเท่านั้นมีคำว่าอะไรบ้างมาดูตัวอย่างกันเลย คำแรก หอเอตอเต่าสระอุเราไม่ได้อ่านว่าเหตุนะคะ เราไม่ออกเสียงสระอุในคำนี้เราอ่านเพียงแค่ว่าเหตุ เหตุ เหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเช่นเหตุการณ์ อุบัติเหตุต่างๆนะคะต่อมาคำนี้ มีตัวสระอิอยู่ที่ตัวสะกดเห็นไหมคะอยู่บนทอทงแต่เรากากบาทไปเลยเราไม่ต้องออกเสียงสระอิตัวนี้นะคะคำนี้อ่านว่าพยาธิ พยาธิพยาธิคืออะไรเอ่ยพยาธิจะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะซึ่งจะอยู่ในร่างกายของคนเราก็ได้อยู่ในสัตว์ก็ได้มันจะตัวเล็กมากๆเลยมีหลากหลายชนิดนะคะเช่นพยาธิตัวตืดอะไรอย่างนี้อยู่ในอาหารที่ไม่สุกก็มีนะคะ ต่อมา คำว่า ภูมิใจ ภูมิใจเห็นไหมคะภูมิใจ มีสระคือสระ สระไหนที่เราไม่ออกเสียงสระอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก สระอิใช่ไหมคะแต่เราไม่ออกเสียงสระอิ เราอ่านไปแค่ตัวมอม้าเป็นตัวสะกดอ่านออกเสียงว่าภูมิใจ นักเรียนภูมิใจในตัวเองไหมเอ่ย ภูมิใจคือภูมิใจในสิ่งที่เราทำนะคะภูมิใจในตัวเองเป็นต้น ส่วนตัวสุดท้ายคำว่าประวัติ ประวัติ เห็นไหมคะประวัติเราไม่ออกเสียงตัวไหน เราไม่ออกเสียงสระอิที่อยู่บนตอเต่าเห็นไหมคะ เราไม่อ่านว่าประวัติเราอ่านเพียงแค่ประวัติเลย ไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อมาเราจะมาดูตัวอย่างของคำที่มีพยัญชนะไม่ออกเสียงกันบ้างนะคะในที่นี้จะเป็นตัวรอเรือยกตัวอย่างมาให้ คำแรกเลย อ่านออกเสียงว่า กิจวัตรอ่านพร้อมกันนะคะ กิจวัตร กิจวัตรคือสิ่งที่เราทำเป็นประจำ นะคะเช่นตื่นเช้า ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำรับประทานอาหาร อ่านหนังสือเรียนหนังสือ นอนเป็นต้นนะคะกิจวัตร ออกเสียงแค่ตัวต่อเต่านะคะตัวรอเรือที่อยู่หลังตัวสะกดเราไม่ออกเสียงต่อมาคำที่สองคำนี้อ่านว่า นักสัตว์ นักสัตว์นักสัตว์คืออะไรเอ่ยนักสัตว์คือราศีต่างๆนะคะเช่น1ปี1ปีก็จะเวียนมา เป็นราศีชวดฉลู ขานเถาะมะโรงมะเสงเป็นต้นนะคะเราเรียกว่าปีนักษัตร ต่อมาคำที่3คำนี้อ่านว่า เครื่องจักร เครื่องจักร เครื่องจักรคืออะไรเครื่องจักรคือสิ่งที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมานะคะสามารถใช้งานทำงานแทนมนุษย์ได้ นะคะ ต่อมาคำที่4อ่านว่า ตักบาตร ตักบาตร ตักบาตรเป็นตัวอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ต่อมาคำที่5คำนี้ ปิดตัวรอเรือไปไม่ต้องออกเสียงรอเรือเราจะอ่านคำนี้ว่า บุตรธิดา บุตรธิดา บุตรแปลว่าลูกผู้ชายธิดาแปลว่าลูกผู้หญิงนะคะหมายถึงลูกชายลูกสาว ต่อมา คำนี้ไม่ออกเสียงรอเรือค่ะอ่านว่า ใบสมัคร ใบสมัคร เหลืออีก3คำ คำนี้อาจออกเสียงพร้อมกัน มิ่งมิตร มิ่งมิตร มิ่งมิตรคืออะไรมิ่งมิตรก็คือเพื่อนแท้เพื่อนสนิทนะคะหลายๆคนก็จะมีเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันเป็นพิเศษอยู่นะคะ ต่อมาคำว่า มหาสมุทร มหาสมุทร มหาสมุทรก็คือท้องทะเลอันไกลโพ้นนะคะเป็นทะเลลึกเลย คำสุดท้ายค่ะไม่ออกเสียงรอเรือ บัตรเครดิต บัตรเครดิตอย่าลืมควบกล้ำตัว รอเรือคำที่สองนะคะบัตรเครดิต บัตรเครดิตเป็น บัตรที่ใช้รูดแทนเงินสดนะคะ ต่อมา มาดูตัวอย่างคำที่มีสระไม่ออกเสียงกันบ้างดีกว่ามีสระอะไรบ้างนะ สระอิแล้วก็สระอุใช่ไหมคะ คำแรกอ่านว่า เครือญาติ เครือญาติ เครือญาตินี้ เป็นญาติพี่น้องที่อยู่ในครอบครัวเรานะคะคำที่สอง ปฏิบัติ ปฏิบัติ คำที่สาม ประสูติ ประสูติประสูติคือการเกิดของพระพุทธเจ้านะครับเป็นการเกิดของพระพุทธเจ้า รูปนี้ ถ้าเกิดว่าตามชาดกก็คือพระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วสามารถเดินได้ทันทีถึง7 ก้าวด้วยกันนะคะ ต่อมา ภาคภูมิ ภาคภูมิ คำที่ห้า รสชาติ รสชาติ คำที่6สมบัติ สมบัติ สมบัติก็คือสิ่งของมีค่าหรือสิ่งต่างๆที่อยู่ในครอบครองของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ คำที่7สมมุติ สมมุติ เราจะไม่ออกเสียงสระอิเห็นไหมคะ ต่อมาคำที่8สาเหตุ สาเหตุ คำต่อมาอัตโนมัติ อัตโนมัติ คำต่อมาอ่านว่า อนุมัติ อนุมัติ คำสุดท้ายค่ะคำนี้อ่านว่า ภัยพิบัติ ภัยพิบัติ ภัยพิบัติคือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติฝนตกฟ้าร้อง ภัยแล้งน้ำท่วมไฟป่าดินถล่มพายุอันนี้คือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ เรามาลองฝึกอ่านประโยคที่มีคำที่มีพยัญชนะแล้วก็สระไม่ออกเสียงกันบ้างดีกว่า เห็นคำไปแล้วเรามาลองดูประโยคที่มีคำพวกนี้กันบ้างดีกว่านะคะ คำแรกประโยคแรก อ่านประโยคพร้อมๆกันค่ะ1 2 3ผ้าสบายผืนนี้ ปักด้วย ลวดลายงามวิจิตร อ่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ ผ้าสบายผืนนี้ ปักด้วย ลวดลายงามวิจิตร คำที่ไม่ออกเสียง พยัญชนะ คือคำว่า วิจิตรใช่ไหมคะเราไม่ออกเสียงคำว่าวิจิตร เราไม่ออกเสียงอะไรในคำว่าวิจิตรเอ่ย ตัว รอเรือใช่ไหมคะเราออกเสียงเพียงแค่ วิจิตร วิจิตรวิจิตรแปลว่าสวยงามละเอียดอ่อนนะคะ มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ประโยคต่อมาเลย อ่านพร้อมกัน1 2 3คุณตา ชอบรับประทานกล้วยไข่ กับ กระยาศาสตร์ มีเสียงรอเรือเราปิดตัวรอเรือสะกดแค่สอเสือสระอาทอทหารอ่านว่า กระยาศาสตร์ใช่ไหมคะ อ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกหนึ่งครั้ง คุณตา ชอบรับประทานกล้วยไข่กับกระยาศาสตร์ กระยาศาสตร์เป็นของว่างของหวานชนิดหนึ่งของไทยนะคะ ประโยคต่อมาอ่านพร้อมกัน1 2 3ป่าไม้ เป็นทรัพยากร ธรรมชาติสำคัญที่ควรอนุรักษ์ คำที่ไม่ออกเสียงสระคือ คำว่า ธรรมชาติ เราอ่านว่าธรรมชาติ ไม่ได้อ่านว่าธรรมชาติใช่ไหมคะ ออกเสียงที่ถูกต้องพร้อมกัน ธรรมชาติอ่านทั้งประโยคพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ ป่าไม้ เป็นทรัพยากร ธรรมชาติสำคัญที่ควรอนุรักษ์ ธรรมชาติคือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะมนุษย์ไม่ได้เป็นผู้สร้างแต่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง มาดูประโยคต่อมา คำนี้อ่านว่าอะไรคะ คำที่ครูทำตัวสีฟ้าไว้อ่านว่า ประพฤติ ประพฤติเราไม่ออกเสียงตัวไหนเอ่ยไม่ออกเสียงสระอะไรคะ ไม่ออกเสียงสระอิใช่ไหม มาอ่านประโยคพร้อมกัน1 2 3ผู้ประพฤติดีย่อมประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต อีกหนึ่งครั้งค่ะ ผู้ประพฤติดี ย่อมประสบความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ประพฤติคืออะไรประพฤติคือการกระทำการกระทำต่างๆนะคะถ้าเกิดว่าเราทำความดีเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญในชีวิตเป็นต้น มาดูประโยคต่อมาเลย คำที่ทำตัวสีฟ้าไว้คำนี้ยกตัวอย่างไปแล้วอ่านว่า ชนละมาก ชนละมาก ปิดรอเรือเหลือแค่มอาคอ เราอ่านว่ามากไม่ใช่มาร์กนะคะอ่านว่าชนละมากไม่ใช่ชนละมาก มาออกเสียงประโยคนี้ที่ถูกต้องพร้อมๆกัน1 2 3พระมหากษัตริย์ในอดีต มักจะเสด็จพระราชดำเนินทางชลมาก พร้อมกันอีกหนึ่งครั้งค่ะ พระมหากษัตริย์ในอดีตมักจะเสด็จพระราชดำเนินทางชลมาก ถูกต้องเก่งมากๆเลยปรบมือให้นักเรียนออกเสียงกันเก่งมากๆเลยนะคะ มาสรุปความรู้กันนิดนึงโอ้โห ทุกคนตอบกันเก่งมากๆอ่านกันเก่งมากๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะสรุปแล้วเนี่ยคำที่มีพยัญชนะแล้วก็สระไม่ออกเสียงเนี่ย มันจะเป็นคำที่มีรูปของ พยัญชนะแล้วก็สระบางตัวปรากฏอยู่ในคำนั้นเพียงแต่ว่าเราทำไมเอ่ยเราจะไม่อ่านออกเสียงคำคำนั้นใช่ไหมคะแล้วก็การอ่านแล้วก็เขียนคำได้ถูกต้องเนี่ยจะทำให้การสื่อสารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีประสิทธิผลนะคะแต่ว่าย้ำนะอย่างสระบางคำสระอิแล้วก็สระอุเนี่ยเป็นแค่บางคำเท่านั้นที่จะไม่ออกเสียงนะคะคำอื่นๆถ้าเกิดว่าบางคำให้ต้องอ่านเราก็ต้องออกเสียงตามปกติใช่ไหมคะ จบไปแล้วเห็นไหมล่ะไม่ยากเลยนะคะเป็นเรื่องง่ายๆถ้านักเรียนทำความเข้าใจ นำมาปรับใช้ในการอ่านและก็การเขียนของนักเรียนเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราสื่อสารได้อย่างถูกต้องแล้วก็มีประสิทธิภาพใช่ไหมคะทีนี้ เรียนจบเนื้อหาไปแล้วนะคะนักเรียนสามารถทำแบบทดสอบประเมินความรู้เรื่องคำที่มีพยัญชนะแล้วก็สระไม่ออกเสียงได้ที่ลิงก์นี้ตรงตัวสีฟ้านี่เลยนะคะ หรือว่าเราจะสามารถสแกนที่ QR code ตัวนี้นะคะทำใบความรู้ได้เลยนะคะจะเป็นลิงก์ของ Google Form แบบทดสอบมีข้อสอบอยู่ด้วยกัน10ข้อนะคะ แล้วก็ข้อสอบ10ข้อนี้เมื่อนักเรียนทำเสร็จกดส่งแล้วสามารถตรวจสอบคะแนนได้เลยว่าเราตอบถูกหรือตอบผิดนะคะ ไปลองทำแบบทดสอบประเมินความรู้เพื่อประเมินความรู้ของตัวเองได้เลยนะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียง ยังไงนักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทำแบบทดสอบใน QR code หรือลิงก์ที่ฝากไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้ทบทวนความรู้ว่าเรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดสำหรับวันนี้ครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ